ก็ได้แต่ฝัน เราพบเจอกันชาติหน้าสวัสดีครับผมทุกคน พบกับผมอีกแล้วนะครับ มาพร้อมกับผลงานเพลงโอ้ กำลังร้องเพลงก็เพราะเลยเหมือนจะได้ฟังธรณีกันแสงเลยเมื่อกี้ โอ้ my god โอ้พระสงฆ์ นี่มัน รถ กระบะพ่วงอย่างนั้นเหรอเนี่ย ผมอยากจะเอาเจ้า CBR 500R ผมเนี่ยขึ้นไปจอดบนนั้นเหลือเกินนะครับผมจะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำมัน เหมือนขออาศัยพี่เข้าไปด้วยเลยนะครับ โอ้วันนี้อากาศค่อนข้างสดใสปลอดโปร่งนะครับเพราะว่าช่วงเช้าๆสายๆก็เพิ่งฝนตกไป วันนี้มาลุคใหม่ครับกับกระจกเดิมนะครับรู้สึกว่าใส่แล้วโลกเปลี่ยนเลยครับรู้สึกขับสบายกว่าเดิม เวลามองหลัง แต่ว่ารู้สึกหวาดเสียวตอนที่ซิกแซกอะครับผม รู้สึกว่า มันจะไปขู่รถคนอื่นตลอดเวลาเลย นี่เข้าโค้งแบบ lean out นะครับ เอ้ยอะไรวะ lean with lean in lean out อ๋อ lean out ถูกต้องแล้ว จากไหนเนาะผู้บ่าว สับสนนะครับเมื่อกี้ ว่าท่าเข้าโค้งมันคือท่าอะไรกันแน่ ถ้าจะบอกว่าท่าพระจันทร์ก็คงจะไม่ใช่นะครับ อยู่กับสถานที่เดิมๆคุ้นๆครับผมจังหวัดubonratchathaniโซนโค้งหัวสนามบิน มาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหกับโค้งด้านหน้านะครับผมสุรเชษฐ์จะทำยังไง CBR500R คันนี้จะทำยังไงครับโอ้โหบิดมาอย่างเต็มที่ครับผมบิดมาอย่างเต็มที่ยังไงครับโอ้โหชะลอนะครับผมไม่กล้าเข้าโค้งเร็วนะครับ เข้าแบบธรรมดานะครับด้วยเทคนิคเลนวิทนะครับนี่ก็คือรถก็เอียงตัวคนก็เอียงนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องรีบไปไหนนะครับไม่มีใครรอหรือว่าไปรอใครทั้งนั้นนะครับผม ตั้งแต่ได้กระจกใหม่มาเนี่ยรู้สึกว่าจะพูดไปเรื่อยเลยนะครับกระจกใหม่อะไรกระจกเดิม <laughs> หมายถึงเปลี่ยนกระจกเอากระจกเดิมมาใส่ใหม่ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับก็ขับรถเล่นเหมือนเดิมนะครับทดสอบกระจกนะครับ ก็รู้สึกโอเคขึ้นเยอะเลยนะครับ รู้สึกว่าไม่ต้องแบบฟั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 บอย่างนี้เลย <laughs> ตลก หมายถึงว่าคันข้างๆคงจะตลกว่าผมทำอะไรเมื่อกี้ อากาศก็ค่อนข้างดีนะครับฟ้าใส ฟ้าใสใจชื่นบาน โอ้โหแม่สาวน้อยผมอยากจอดมาซื้อกาแฟเหลือเกินอ่ะโอ้โหทำไงดีจอดซื้อกาแฟดีกว่าเว้ยหิวกาแฟ <laughs> ขออนุญาตสักแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวไปซื้อกาแฟกันก่อนนะครับแล้วค่อยไปที่อื่นต่อ หวังว่าคงไม่มีใครรีบนะครับ เสียดายนะครับตรงโค้งนี้ต้องมากลับรถตรงไฟแดงอย่างเดียว เขาให้กลับบอกว่า จอดรอไฟแดงก่อนนะครับกลับรถตรงนี้นะครับจะต้องรอไฟแดงก่อนนะรอสัญญาณไฟก่อนนะครับ รอไฟแดงเลยรอต้องรอไฟเขียวนะครับไฟแดงคือต้องจอด พูดไปเรื่อย พูดไปถั่วฝักยาวถั่วลิสงถั่วพูอะไรครับ พูดไปทั่ว <laughs> มุกบริษัท โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟกันก่อนนะครับ จอดตรงไหนดีนะ จอดตรงไหนดีนะครับ จอดด้านในดีกว่านะครับผม รู้สึกจะปลอดภัยกว่านิดนึง เดี๋ยวซื้อกาแฟแป๊บหนึ่งครับผม โอ้โหผมมีเรื่องอยากจะบอกทุกคนเหลือเกินนะครับ แม่สาวที่ผมเห็นเมื่อกี้นะครับเธอน่ารักมากเลยครับผม แต่เสียดายอย่างหนึ่ง เธอมากับผัว โอ้ย ผมคงต้องตัดใจสินะ พ่อหนุ่ม CBR 150R แบบผม คงต้องหาสาวคนอื่นแล้วสินะเนี่ย โอ้ยขับมอเตอร์ไซค์เล่นดีกว่าเว้ย ไปครับผมไปกันต่อนะครับ ซอยเดิมที่คุ้นเคยอ่ะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังมาฟังผมบ่นมาฟังผมพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องอ่ะ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมยอดชายไปหาอะไรสแต็กก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ